การทำนายเกี่ยวกับคราสที่กำลังจะมาถึง สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 โดยแดเนียล สครันตัน เราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามักจะเข้าใกล้ระดับจิตสำนึกอีกระดับหนึ่งที่นี่ในมิติที่ 9 และคุณก็อยู่ที่นั่นในมิติที่ 4 ด้วยทุกย่างก้าวสำหรับคุณคือก้าวขึ้นไปในแง่ ของการสั่นสะเทือนและระดับจิตสำนึกของคุณคุณไม่ต้องกังวลกับการถดถอยถอยกลับหรือหยุดนิ่งในเรื่องนั้นเพราะคุณจะก้าวหน้าไปอยู่เสมอในทุกๆลมหายใจตอนนี้คุณต้องเข้าใจว่าวิวัฒนาการของคุณไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับความวุ่นวายและเหตุการณ์ภัยพิบัติ คุณต้องการที่จะเข้าใจว่าคุณอยู่ที่นั่นเพื่อกำหนดวิธีที่คุณจะเติบโตทางวิญญาณคุณสามารถเติบโตได้เร็วมากด้วยการทำสมาธิแต่คุณก็สามารถเติบโตได้ด้วยการทำสิ่งที่คุณรักคุณสามารถเติบโตฝ่ายวิญญาณได้ด้วยการตกหลุมรักแน่นอนว่าตอนนี้คุณได้สร้างความท้าทายให้กับตัวเองแล้วแต่ความท้าทายเหล่านั้นมีไว้เพื่อเตือนคุณว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหนคุณมีพลังแค่ไหนคุณสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้แค่ไหนและนั่นเป็นความจริงเพราะคุณคือแหล่งพลังงานและไม่มีอะไรน้อยไปกว่านั้น ดังนั้นในฐานะแหล่งพลังงานเราขอเชิญชวนคุณให้สร้างประสบการณ์ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณและรู้ว่าไม่มีสิ่งใด ภายนอกตัวคุณที่จะกำหนดได้ว่าคุณจะพัฒนาทางจิตวิญญาณหรือไม่ คุณสามารถใช้ประโยชน์จากคราสพระจันทร์เต็มดวงวันวสันตวิสุวัตครีสมายันหรือเหตุการณ์อื่นๆเพื่อปรับให้เข้ากับพลังงานที่จะช่วยให้คุณเติบโตและขยายตัวอยู่เสมอแต่คุณไม่ต้องรอจนกว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้สัมผัสประสบการณ์การยกระดับตนเองทางจิตวิญญาณของคุณคุณสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะกลายเป็นตัวตนที่สูงขึ้นในวันนี้เพราะความปรารถนาของคุณที่จะทำเช่นนั้นนั้นแข็งแกร่งมากและการต่อต้านของคุณในการบรรลุเป้าหมายนั้นมีน้อยมากหรือไม่มีเลย เราบอกคุณสิ่งนี้เพราะเราไม่ต้องการให้คุณรู้สึกเหมือน ต้องรอคำทำนายถัดไปมาบอกคุณว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องไปสู่ระดับจิตสำนึกของคุณต่อไปนอกจากนี้เรายังไม่อยากให้คุณคิดว่าคุณต้องไปที่ห่างไกลและทานยาจากพืชที่นั่นเพื่อจะเติบโตทางจิตวิญญาณคุณสามารถเติบโตฝ่ายวิญญาณได้เพราะคุณตัดสินใจว่าในฐานะจิตวิญญาณที่ตื่นแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการทำและขอย้ำอีกครั้งว่าไม่มีใครสามารถหยุดคุณได้และคุณไม่ต้องรออะไรหรือใครเลยเพื่อที่จะก้าวกระโดดครั้งยิ่งใหญ่ครั้งต่อไปให้กับตัวคุณเอง เป็นเรื่องดีเสมอที่จะตั้งตารอเหตุการณ์เช่นคราสหรือเหตุการณ์อื่นๆที่จะเกิดขึ้นบนท้องฟ้าเพราะมันจะทำให้คุณมีบางอย่างให้ตั้งตารอและตื่นเต้นท้ายที่สุดแล้วคุณจะเป็นผู้กำหนดว่าประสบการณ์ของคุณในงานนั้นจะเป็นอย่างไรและในขณะที่คนอื่นๆอีกหลายคนอาจบอกคุณว่ามันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเกี่ยวกับเรื่องนั้นคุณจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าคุณต้องการทำอะไรเพื่อคุณและเราสัญญากับคุณว่าคุณสามารถนำวิวัฒนาการของจิตสำนึกทั้งหมดที่มีให้คุณในช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจทำเช่นนั้น เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ